บทที่ 2284 หลังจากชำระเงินแล้วคนอื่นๆจะเข้ามาช่วยในขั้นตอนที่เหลือโดยธรรมชาติในเวลานี้นายหลี่ก็เริ่มมองไปที่เจียงเฟิงอย่างตรงไปตรงมา ความคุ้นเคยคือโชคชะตาแม้ว่าเราจะเป็นเพียงความสัมพันธ์ทางธุรกิจแต่เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ในอนาคต ให้ฉันแนะนำตัวฉันชื่อลี่คิงยวนฉันเป็นประธานของคิงยวนกรุ๊ปเจียงเฟิงไม่ คนนี้ไม่ค่อยมีใครรู้จักสนใจฉันตอบเบาๆและจับมือเป็นคำตอบที่สุภาพ เมื่อเห็นว่าเจียงเฟิงไม่ต้องการที่จะสนทนากับเขาต่อไปลี่คิงยวนก็พยักหน้าจัดระเบียบและจากไป กองทัพน้อยช่วยฉันทำความสะอาดวิลล่าในภายหลังเจียงเฟิงบอกหวังเชาจุน ขณะที่กำลังพูดโทรศัพท์ของกองอี้อิงเก้ก็ดังขึ้นประธานกลับมาเร็วเครื่องประดับในร้านของเราถูกนำกลับมาแล้ว และพวกเขาอยู่ที่ประตูร้านแล้วเสียงของกูซิ่งรุยมาจากโทรศัพท์ เจียงเฟิงและกองอี้อิงเก้มาถึงถนนคนเดินจากระยะไกลพวกเขาเห็นกลุ่มคนบนถนนคนเดินกีดขวางทางเข้าร้านขายเครื่องประดับของพวกเขาแวงชาโอจุนก้าวไปข้างหน้าเพื่อผลักฝูงชนออกไป เจียงเฟิงและกองอี้อิงเก้มาที่ประตูเพียงเพื่อดูว่ามีกลุ่มคนที่มาปิดร้านของพวกเขาก่อนหน้านี้และทุกคนก็ร้องไห้และข้างๆลิวเจียงเต่าผู้รับผิดชอบมีชายวัยกลางคนที่มีใบหน้าจริงจัง พี่เขยเขาเองหลังจากที่ลิวเจียงเต่าเห็นเจียงเฟิงและกองอี้อิงเก้เขาก็ดึงแขนเสื้อของเจ้าคังมิ่งแล้วกระซิบเจ้าคังมิ่งยังเห็นเจียงเฟิงที่ไม่ธรรมดาและกองอี้อิงเก้ที่ท่วมท้น เขาก้าวไปข้างหน้าและยื่นมือออกมาพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าสวัสดีคุณคือคุณเจียงใช่ไหมให้ฉันแนะนำตัวเองคนรับใช้ผู้ต่ำต้อยของฉันเจ้าคังหมิงเป็นพี่เขยของหลิวเจียงเทาเจียงเฟิงงอไม่ได้ยื่นมือออกไป เจ้าคังมิ่งไม่รู้สึกอายเช่นกันเขาถอนมือออกตามธรรมชาติจากนั้นดึงพี่เขยของเขาขึ้นและเตะขาของหลิวเจียงเต่าอย่าเพิ่งคุกเข่าหลิวเจียงเต่าคุกเข่าลงบนพื้นทันที ขอโทษคุณเจียงและมิสกองเจ้าคังมิ่งตะโกนใส่หลิวเจียงเต่าฉันขอโทษคุณเจียงฉันผิดไปแล้วขอโทษด้วยฉันไม่ใช่มนุษย์ฉันสัญญาว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกหลิวเจียงเต่าคุกเข่าลงบน พื้นขอโทษและตบหน้าตัวเองฮิฮิมาขอโทษตอนนี้จะสายไปไหมเจียงเฟิงพูดด้วยความเย้ยหยันก่อนหน้านี้เธอทำอะไรลงไป ฉัน หลิวเจียงเทาหน้าแดง เจ้าคังหมิงก็ยิ้มอยู่ข้างๆ ภรรยาและน้องชายของฉันไร้ความสามารถและสร้างปัญหาให้กับคุณเจียง หลังจากที่ฉันรู้เรื่องนี้ฉันโกรธมากที่ได้สอนบทเรียนให้เขา คุณเจียงคุณไม่ทำ จำความผิดของคนร้ายไม่ได้ถ้า อัญญประกาศคู่ ถ้ายังไม่พอใจอะไรก็ขออะไรก็ได้ขอแค่คุณใจเย็นใจเย็นฉันก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อให้คุณเคี่ยนเขาจนขาดใจตายครึ่งหนึ่งก็ตามฉันจะไม่น่างอ เจียงเฟิงมอง ไปที่หลิวเจียงเต่าด้วยจมูกที่ช้ำและใบหน้าที่บวมรู้ว่าสิ่งที่เจ้าคังมิ่งพูดนั้นเป็นความจริง จากรูปลักษณ์นี้เห็นได้ชัดว่าเขาเคยพ่ายแพ้มาก่อนดูเหมือนว่าแวงบอเชงค่อนข้างพูดง่าย แม้ว่าเขาจะไม่ได้อวดตัวเองแต่เขาก็ใจดีที่ทำเช่นนี้เจียงเฟิงพูดอย่างใจเย็นฉันพูดก่อนหน้านี้ว่าการย้ายของออกไปนั้นง่ายแต่การขนย้ายของกลับไม่ง่ายนักหลังจากพูดเจียงเฟิงโบกมือให้กูสิ้นรุย ตอนที่ 2285 เจ้านาย กูซิ่งรุยทักทาย คุณควรรู้ว่ามีของหายไปกี่ชิ้นในร้านของเรา ขอให้พวกเขาย้ายกลับแต่ ขอทีละชิ้นและเพิ่มทีละชิ้น คำนวณใหม่ให้น้อยลงหน่อย ยังไงก็ตาม ปล่อยให้พวกเขาทำการคำนวณ เข้าใจแล้ว กูซิ่งรุยพยักหน้าเห็นด้วย คุณได้ยินไหมเร็วเข้า เจ้าคังหมิงเตะหลิวเจียงเทาอีกครั้ง และหลิวเจียงเทาก็รีบขอบคุณเขาเช่นกัน สุดท้ายก็หนีไปได้และไม่กล้ายั่วยุมหาเทพองค์นี้อีก หลังจากเหตุการณ์นี้ทุกคนในถนนคนเดินรู้ว่าเฟงเก้กรุ๊ปซึ่งเป็นร้านค้าทางกายภาพไม่สามารถขุ่นเคืองได้ และบริษัทในเมืองหลวงกำลังมาถูกทางแล้ว ไม่ต้องทำอะไรหลังจากนั้นเจียงเฟิงวางแผนที่จะกลับไปที่เซ็นทรัลเพลนเพื่อศึกษาขาตั้งกล้องคิวชูต่อไป แต่ชูยุนเอกองพบเจียงเฟิงและบอกบางอย่างกับเจียงเฟิงทำให้เจียงเฟิงต้องระงับแผน หลงเหมินเปลี่ยนไป กองกำลังกบฏนำโดยโมเค็กซินผู้อาวุโสคนที่สี่วางแผนที่จะจัดการประชุมประตูมังกรใน3 วันเพื่อหารือเกี่ยวกับการกำจัดหัวหน้ามังกร ชิงหลงรอให้ Jiang Feng กลับมาเป็นประธานในสถานการณ์โดยรวมผู้เฒ่าบางคนเช่นผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่และทูตเทพมังกรยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นจนถึงตอนนี้ เจียงเฟิงหัวเราะเยาะดูเหมือนว่าถึงเวลาที่จะได้พบกับทูฉีองใช่แล้วแล้วปล่อยให้พวกเขารู้ชะตากรรมของการทรยศจองตั๋วและไปที่สำนักงานใหญ่หลงเหมิน3 วันต่อมาการประชุมหลงเหมินถูกจัดขึ้นผู้พิทักษ์ผู้อาวุโสหลายคนรวมตัวกันสาวกหลงเหมินล้อมรอบด้านนอก ผู้อาวุโสคนที่สี่โมเค็กซินมองไปที่ผู้อาวุโสที่หนึ่งและผู้แทนของดราก้อนกอดและกล่าวว่าวันนี้พร้อมกับผู้อาวุโสที่ห้าและผู้พิทักษ์ที่สามฉันเรียกทุกคนให้จัดประชุม Dragon Gate Assembly กระบวนการของพระเจ้าขับไล่หลอดมังกรเหรอฮิฮิล้อเล่นหน้าโมเคซินใครให้เจ้ากล้าพูดเรื่องอุกอาจเช่นนี้ชิงหลงเย้ยหยันข้างๆเขา ชิงหลงผู้อาวุโสคนอื่นๆยังไม่ได้พูดดังนั้นไม่ใช่ตาของเจ้าที่จะพูดที่นี่ ผู้อาวุโสคนที่ห้าหงฉวนโยตะคอกฮงควอเนียวฉันคิดว่าคุณก็เหมือนกับโมเค็กซินที่กลายเป็นนักชิมไปแล้วใช่ไหมคิงลองพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาถ้าคุณต้องการแยกดราก้อนเกตคุณต้องดูว่าดราก้อนกาดของฉันเห็นด้วยหรือไม่ เจ้าหนูเจ้าว่าเจ้าเห็นด้วยหรือไม่ทันทีที่ชิงหลงพูดจบเซินหลงการ์ดจำนวนนับไม่ถ้วนที่อยู่ด้านนอกก็ตะโกนทันทีว่าไม่คำรามคำราม คำรามสาวกของลองเมนนับไม่ถ้วนคำรามเพื่อตอบสนองต่อชาลีจินผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ขมวดคิ้วมองไปที่คนเหล่านี้และพูดว่าดูเหมือนว่าคุณได้เตรียมการไว้แล้วอะไรนะ คุณมีผู้สมัครชิงตำแหน่งเจ้าแห่งมังกรคนใหม่อยู่ในใจแล้วหรือยัง บอกฉันสิให้ฉันดูหน่อยหลอดมังกรองค์ใหม่นี้เชื่อหรือไม่หากเชื่อจริงๆก็ไม่เป็นไรที่จะฟังเจ้าท่านผู้อาวุโสท่าน ชิงหลงเมื่อได้ยินคำพูดของผู้อาวุโสเขาก็กังวลเล็กน้อยเช่นกัน แต่ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่มองชิงหลงและชิงหลงก็เงียบทันทีทูตเทพมังกรเงียบอยู่ข้างๆเขาฮ่าฮ่าผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ยังคงสดชื่นอยู่โมเคซินพูดด้วยรอยยิ้ม อย่าตำหนิข้าที่พูดขวานผ่าซากท่านผู้เฒ่ามังกรหายสาบสูญไปเป็นเวลานานและไม่มีข่าวใดๆข้าคิดว่าส่วนใหญ่พวกมันจะไม่กลับมาอีกตอนนี้เจ้าแห่งมังกร Jiang Feng ยังไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆกับดราก้อนเซ็ก เขาจะโน้มน้าวใจประชาชนให้กลายเป็นเจ้าแห่งมังกรโดยอาศัยเงาของเจ้าพ่อมังกรตัวเก่าได้อย่างไร นอกจากนี้เขาอายุยังน้อยและไม่มีประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงพละกำลังของเขา มันทำให้เขากลายเป็นเจ้าแห่งมังกรแห่งนิกายมังกรจริงๆอัญญประกาศคู่หลงเหมินจะต้องถูกทำลายโดยเขาในอนาคตอย่างแน่นอนแทนที่จะทำเช่นนี้วางแผนจะดีกว่าแต่เนิ่นๆแล้วใครอื่นจะเก่งกว่าเขา อัญญประกาศคู่เจ้ามังกรฉันแนะนำใครสักคน บทที่ 2286 โอ้ผู้อาวุโสค่อนข้างประหลาดใจเธอคิดว่าโมเค็กซินสูญเสียพลังงานไปมากเพราะเขาต้องการที่จะเป็นเจ้าแห่งมังกร แต่ตอนนี้เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดเขาต้องการแนะนำคนอื่นให้เป็นเจ้าแห่งมังกรจริงหรือ คุณแนะนำใครผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ถามด้วยความสนใจ Dragon God Envoy โมเค็กซินชี้ไปที่ Dragon God Envoy ที่อยู่ข้างๆเขาอะไรนะทุกคนตกใจชิงหลงมองไปที่ทูตเทพมังกรด้วยความประหลาดใจ เขาไม่เคยคิดเลยว่าทูตของเทพมังกรซึ่งผู้เฒ่ามังกรมองว่าเป็นคนสนิทของเขาแท้จริงแล้วเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากเหตุการณ์ทั้งหมดกล่าวอีกในหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ถูกชักใยโดยเขาเบื้องหลัง Dragon God Envoy คุณเป็นคนพาลฉันคิดว่าคุณไม่อยากมีชีวิตอยู่ชิงหลงพูดพร้อมกัดฟัน ตั้งแต่เริ่มการประชุมจนถึงตอนนี้ทูตเทพมังกรได้พักผ่อนโดยหลับตาจนถึงตอนนี้เขาลืมตาขึ้นและมองไปที่ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่และชิงหลงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา คีทำไมฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป ฉันอยู่กับเจ้าแห่งมังกรผู้เฒ่ามาหลายปีทั้งชีวิตและความตายครั้งไหนที่ฉันไม่ประสบกับการหลบหนีที่แคบ ฉันทนุถนอมชีวิตของฉันแต่จะมีสักกี่คนที่ คุณสามารถเปรียบเทียบกับฉันเมื่อฉันหมดหวังหรือไม่ เทพมังกรผู้ส่งสารหัวเราะและพูดว่า เหตุผลที่ฉันเต็มใจที่จะทำงานหนักกับหลอดมังกรชราก็เพราะฉันรู้ว่าหลอดมังกรชราเป็นตัวละครถ้าฉันทำตามเขาฉันจะมีอนาคตที่สดใสแต่แล้วตอนนี้ล่ะ เจ้ามังกรชราทำอะไรอยู่การตัดสินใจบ้าบ้าบอบอมอบประตูมังกรขนาดใหญ่เช่นนี้ให้กับเด็กปากเหลืองเขากำลังพยายามทำอะไรนี่กำลังล้อเล่นกับชะตากรรมของประตูมังกรทั้งบานข้าไม่สามารถดูประตูมังกรถูกทำลายด้วยมือของเขาได้หรอก อัญญประกาศคู่ ทูตเทพมังกรมองไปที่ผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่และพูดต่อ ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่ท่านถูกเลี้ยงดูมาเช่นกันโดยปรมาจารย์มังกรผู้เฒ่าและเจ้าควรรู้ด้วยว่ายากแค่ไหนที่เราจะสร้างเสถียรภาพให้กับประตูมังกรในสถานการณ์ปัจจุบัน เป็นไปได้ไหม เจ้าแค่มีใจที่จะเฝ้าประตูมังกร และกลายเป็นสิ่งก่อสร้างในมือเด็กซนถ้าแย่จะหลุดไหม การแสดงออกบนใบหน้าของผู้อาวุโสใหญ่ไม่สามารถเห็นได้ว่ามีความสุขหรือโกรธ เธอเพียงแค่จ้องมองทูตเทพมังกรเป็นเวลานานก่อนที่จะพูดว่า คุณวางแผนมานานแล้วทำไมต้องลากฉันเข้าไปใน ฉันคิดว่าเรื่องของวันนี้คุณไม่ต้องการให้ฉันแสดงความคิดเห็นคุณวางแผนไว้แล้วใช่ไหม ใช่ ทูตเทพมังกรพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ฉันแค่ ต้องการเพื่อบอกทุกคนและทุกคนในหลงเหมินว่าเจียงเฟิงไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นมังกรหลงเหมินองค์นี้ ท่านหลอดตอนนี้หลอดมังกรคนเก่าจากไปแล้วฉันเป็นคนเดียวที่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้ามังกรได้ ใครฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้าแห่งมังกรหรือ เสียงหนึ่งดังมาจากข้างนอกทุกคนหันศีรษะและมองดูเจียงเฟิง ฝ่าบาทอาจารย์มังกรหนุ่มหลายคนอุทาน นอกจากนี้ยังมีชื่ออื่นสำหรับเจียงเฟิงอย่างไรก็ตามหลายคนมองไปที่เจียงเฟิงด้วยรูปลักษณ์ที่ดูถูกเหยียดหยามนอกเหนือจากความประหลาดใจ รู้สึกเหมือนเจียงเฟิงกำลังโยนตัวเองเข้าไปในกับดักเมื่อเขามาที่นี่ ฝูงชนแยกจากกันและเจียงเฟิงนำชูยุนเอกองและทหารผ่านศึกลองเมนอีกหลายคนจากทั่วโลกไปที่ห้องโถงใหญ่ Dragon God Envoy คุณทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆ ฉันคิดเสมอว่าผู้อาวุโสคนที่สี่โมเค็กซินเป็นผู้นำแต่ฉันไม่เคยคิดว่าคุณเป็นผู้บงการที่แท้จริงเบื้องหลัง เจียงเฟิงกล่าวอย่างเย็นชา ทูตเทพมังกรเย้ยหยัน เจียงเฟิงเจ้าไม่ได้มาช้า แต่เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ได้หรือไม่เมื่อมาที่นี่วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเจ้าในฐานะเจ้าแห่งมังกร วันนี้เจ้าอยู่ที่หลงเหมินและคุณไม่มีตัวตนอีกต่อไป โอ้ จริงเหรอ เจียงเฟิงยิ้ม ดูเหมือนจะไม่ขึ้นอยู่กับคุณว่าฉันจะเป็นเจ้าแห่งมังกรได้หรือไม่ อัญญประกาศคู่ ฮึ่ม คุณไม่เห็นเหรอ คุณเข้าใจสถานการณ์นี้ไหม ทูตเทพมังกรพูดอย่างเย็นชาดูสิมีคนกี่คนที่เต็มใจสนับสนุนคุณในฐานะเจ้าแห่งมังกร คุณเต็มใจไหม ทูตเทพมังกรตะโกนไปรอบๆ